สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความการเงินการงานโชคลาภนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวตุลลัคนาตุลจะเป็นยังไงกันบ้าง รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับชาวตุลนะครับ ได้เป็นไพ่ Eight of Cups Five of Wands Six of Swords นะครับ หนึ่งไม้ แล้วก็เป็นไพ่ The World ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับสำหรับชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลไพ่หกไม้นะครับ สามดาบ ราชินีถือไม้ สองถ้วย ใบสุดท้ายนะครับ เป็นคิงถือไม้ อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ The Temperance นะครับ ไพ่การเงินยังไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวเรามาเปิดดูไพ่การเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าชาวราศีตุลลัคนาตุลจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ชาวตุลลัคนาตุลตอนนี้ดาวศุกร์เนี่ยเดินโคจรนะครับ ไปอยู่ในภพเรือนปัตตนินะครับ ในภพเรือนที่เจ็ด แล้วก็กำลังจะเลื่อนไปที่ภพเรือนที่แปด แต่จะได้ตำแหน่งเกษตรบดีด้วย ดังนั้นเนี่ยก็จะเกิดความมั่นคงแต่เป็นการมั่นคงในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงนะครับ การปรับปรุงบางสิ่งบางอย่างเพื่อเหมือนกับ ได้สิ่งดีๆแต่มันจะเป็นอะไรที่ต้องเปลี่ยนผ่านไปก่อนนะครับ หรือ transform ก่อนถึงจะดีขึ้น แล้วก็ประสบความสำเร็จได้มากขึ้น อิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์มีไพ่ The World เกิดขึ้น การที่ดาวประจำตัวเนี่ยเดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนมรณะ ไม่ได้แปลว่าคุณจะเสียชีวิตนะครับ เพราะว่าดาวศุกร์เดินมาอยู่ในภพเรือนมรณะตรงเนี้ยทุกปี ดังนั้นเนี่ยชาวตุลคงนั่นแหละไม่ใช่นะครับ มันหมายถึงการปรับและการเปลี่ยนแปลงคำว่ามรณะในทางโหราศาสตร์ไม่ได้แปลว่า ไม่ได้แปลว่าตุย <laughs> ไม่ได้แปลว่าตุย แต่แปลว่า คือจริงๆแปลว่าตุยนั่นแหละ แต่หมายความว่าเขาไม่ได้ดูแค่ว่าดาวตกในภพมรณะ แปลว่าตุยนะครับ งั้นคนมีดาวตกในภพมรณะเยอะๆ ก็แปลว่าตุยตั้งแต่เกิดสิ ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยมันไม่เกี่ยวนะครับ เราไม่ต้องไปกังวล คำว่ามรณะแปลว่าการเปลี่ยนแปลง แปลว่าเดินทางไกล หรือมีปัญหาด้านสุขภาพครับ นั่นคือภพมรณะนั่นเอง ดังนั้นคุณต้องระมัดระวังนะครับ ชาวตุลอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับ แล้วก็เรื่องของการ จบจากลาหรืออาจจะได้ไปเกี่ยวพันกับเรื่องของงานอวมงคลอันเนี้ยพอเป็นไปได้แต่คงไม่ใช่ว่าเราจะตุยนะครับไม่เกี่ยวเนาะอ่าทีนี้เรามาดูกันต่อไพ่บอกว่าชาวราศีตุลลัคนาตุลเกี่ยวพันกับต่างประเทศแน่นอนมีไพ่ The World เกิดขึ้น The World เนี่ยหมายถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการปรับการยกย้ายการเปลี่ยนแปลงหรือบางคนอาจจะไป เดินทางไปต่างประเทศนะครับไม่ค่อยอยู่กับที่เนาะมีใครที่แบบเอออยากถามว่าหนูจะได้ไปต่างประเทศไหมเนี่ยมีโอกาสได้ไปต่างประเทศบางคนอาจจะไปเรียนต่อบางคนอาจจะไปทำงานบางคนอาจจะไปเที่ยวแล้วแต่เลยนะครับแต่มันเป็นโอกาสของการเดินทางไกลหรือบางคนอาจจะไปแค่ต่างจังหวัดบ่อยขึ้นก็ได้นะครับก็เป็นไปได้หรือเดินทางบ่อยอยู่กับหมายถึงว่าอยู่ในจังหวัดเดิมนี่แหละแต่ว่าเดินทางบ่อยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับดังนั้นมีไพ่ The World ปรากฏขึ้นมาก็แสดงว่าโอกาสของการปรับการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการ transform ต่างๆก็มีโอกาสที่จะไปในทิศทางเวนั้นแถมยังมี Six of Swords แล้วก็ Eight of Cups ด้วย Six of Swords คือการละทิ้งและการอ่าไม่ใช่แปดถ้วยคือการละทิ้งและการเดินเดินจากส่วนไพ่ Six of Swords ก็คือการละทิ้งและการปล่อยวางนะครับมันมีสองทางเลยเห็นไหมการที่ดาวประจำตัวเดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนมรณะมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะกับตัวตนของตัวคุณเองแต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเพราะได้ตำแหน่งเกษตรบดีคือความมั่นคงของเรือน มรณะมาด้วยดังนั้นเนี่ยชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลก็จะถือว่าการเปลี่ยนแปลงจะนำมาซึ่งความมั่นคงงงไหมแต่มันก็ไม่ได้มั่นคงขนาดนั้นหรอกเพราะมันมีดาวมฤตยูโคจรอยู่ในเรือนมรณะอยู่แล้วบอกไว้ก่อนสำหรับชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลนะครับว่าในช่วงเจ็ดปีที่คุณมีดาวมฤตยูทับในเรือนมรณะ มันหมายความว่าชาวตุลจะต้องระมัดระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับเป็นอันดับแรกเลยนะมันจะ pop up ขึ้นมาเพราะผมเนี่ยเคยเจอดาวมฤตยูในภพเรือนมรณะเนี่ยมันมี pop up เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บมาอันดับแรกนะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังมากๆหน่อยสำหรับชาวตุลนะครับก็อาจจะต้องดูแลสุขภาพเป็นลัคนาตุลนะครับไม่ใช่ราศีตุลเนาะ หมายถึงว่าคุณต้องผูกดวงชะตาแล้วก็ดูวันเวลาเกิดเวลาตกฟากแล้วลัคนาสถิตนะครับที่ราศีตุลไม่ใช่ลัคไม่ใช่ราศีตุลที่เกิดสิบเจ็ดตุลา สิบห้าถึงสิบเจ็ดตุลาเนี่ยไปจนถึง อ่า สิบห้ากันยาอันนี้ไม่ใช่นะครับ คนที่เกิดลัคนาเนาะหมายถึงคนที่มีวันเวลาตกฟากอันเนี้ยชัดเจนตรงนั้นน่ะจะได้แบบนั้นเป็นต้นเนาะเออทีนี้เราก็จะมาดูต่ออันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงถามว่าโรคอะไรที่มันเกี่ยวพันนะครับโรคที่เกี่ยวกับในเรื่องระบบอ่า คอนะครับเกี่ยวกับคอหรือว่าเกี่ยวพันกับในเรื่องของอืม เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยไทรอยด์ต่อมไทรอยด์นะครับแล้วก็เรื่องของ ทอนซิลอักเสบนะครับหรือไม่ก็เป็นในเรื่องของเกี่ยวกับคอนะครับเกี่ยวกับเพดานช่องคอนะครับไซนัสต่างๆอะไรแบบนี้แล้วก็เรื่องของหลอดอาหารอย่างเงี้ยครับที่จะต้องระมัดระวังนะสำหรับชาวตุลและไพ่ขึ้นมานะช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของ ความดันนะครับหัวใจนิดนึงนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาตรงนี้เพราะว่าดาวอังคารก็โคจรเข้าไปอยู่ในราศีสิงห์นะครับอันนี้ก็จะมีในเรื่องของความดันหัวใจนะครับแล้วก็เรื่องของกรดไหลย้อนต่างๆอะไรแบบนี้ที่เกี่ยวพันกับในเรื่องของ เลือดแล้วก็ระบบหลอดเลือดนะครับแล้วก็เรื่องของหัวใจได้นะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะใครที่มีปัญหารีบไปเช็คก่อนก็อาจจะทำให้เรารักษาได้ตั้งแต่ต้นอันนี้ก็จะพอโอเคบรรเทาได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับมีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับไพ่ The World อย่างที่บอกไปนะว่าบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการละทิ้งการเดินจากบางคนอาจจะละทิ้งบ้านเกิดไปได้ดีในต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้เช่นกันเพราะว่ามันมีการปรับการเปลี่ยนแปลงที่ที่มีการแบบเห็นได้ชัดเลยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างที่บอกว่าดาวประจำตัวตกในภพเรือนมรณะนะต้องระมัดระวังเรื่องการเดินทางแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของ การยกย้ายการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บแบบนี้เป็นต้นสำหรับชาวตุลนะครับก็ บางคนเปลี่ยนแปลงจะดีขึ้นนะครับใครที่ปรับและเปลี่ยนแปลงจะดีขึ้นเพราะว่ามันจะมั่นคงขึ้นสำหรับชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาตุลนะครับบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการโยกย้ายอย่างกระทันหันเกิดขึ้นเพราะดาวศุกร์นั้นไปเดินโคจรผ่านดาวมฤตยูพอดีเลยนะครับมันก็จะมีการปรับการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเพราะมันมีสามดาบบางครั้งคุณรู้สึกเสียใจรู้สึกแบบมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะครับนี่ Five of Wands นะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานมีปัญหากับผลประโยชน์มีปัญหากับบริวารนะครับดาวอังคารเนี่ยโคจรเข้าไปสู่เรือนลาภะเป็นตำแหน่งดาวยงยศมีโอกาสที่คุณจะได้ดีนะครับ เติบโตพัฒนาได้ดีมากมีพลังงานมี energy ที่ดีหนึ่งไม้นะครับแล้วก็หกไม้นะเพราะว่าดาวอังคารนั้นเป็นตำแหน่งดาวยงยศอยู่ในเรือนลาภะมันมีโอกาสที่เราจะได้สิ่งที่ดีแต่ดาวอังคารนั้นเล็งกับดาวราหูอยู่ในภพเรือนปุตตะนะครับแล้วก็ไปทับกับดาวเสาร์ที่อยู่ในภพเรือนอลิมันก็เลยอาจจะทำให้เกิดประเด็นและปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นได้กับในเรื่องของ การร่วมหุ้นการลงทุนหรือว่าเกี่ยวพันกับในเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเกี่ยวพันกับในเรื่องของ บุตรบริวารเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ ศัตรูของเราที่อาจจะเข้ามานะครับ คือคุณจะได้ดีแต่มักจะมีปัญหาในเรื่องของบุคลากรหรือบุคคลคนรอบข้างเนี่ยจะมีปัญหาและมีประเด็นกับชาวตุลนะครับอันนี้มันต้องมีการปรับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นแต่การงานนะครับความสำเร็จมันเข้ามาหาคุณหกไม้หมายถึงความสำเร็จหนึ่งไม้หมายถึงการต่อยอดการพัฒนามีการ create นะครับงานต่างๆดีมีหัวสมองคิดในลักษณะของการต่อยอดการพัฒนาดีนะครับมีการริเริ่มมีการเริ่มต้นอะไรดีๆเกิดขึ้นนะมีราชินีถือไม้กับ อัศวินถือไม้เห็นไหมไพ่เกี่ยวกับไม้เท้าคือการงานทั้งนั้นเลยเกี่ยวพันขึ้นมานะทำให้เราสามารถที่จะไปต่อกับสิ่งดีๆสิ่งเหล่านี้ได้ประสบความสำเร็จดีแต่ต้องระมัดระวังเรื่องคนเพราะมันมีประเด็นปัญหาแล้วก็มีความผิดหวังเกิดขึ้นมันทำให้เราต้องจบจากลาแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะ มันก็อาจจะต้องแบบค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ดูจังหวะดูโอกาสสักนิดนึงสำหรับชาวตุลนะครับทีนี้เรามาตามต่อกันในเรื่องของดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรไปอยู่ในภพเรือน สุภะร่วมกลุ่มกับดาวอาทิตย์ด้วยนะครับภพเรือนลาภะเป็นดาวคู่มิตรอุปถัมภ์นี่ไงเกิดไพ่ใบนี้ Two of Cup Two of Cup แปลว่าคุณจะยังได้กัลยาณมิตรมีคนคอยช่วยเหลือมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเอ็นดูคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคอยที่จะทำให้ตัวคุณนั้นก้าวไปสู่ความสำเร็จได้นะครับมีชัยชนะมีความสำเร็จได้นะมันขึ้นอยู่กับว่าชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ดีไหมหรือแบบว่าหาตัวช่วยดีไหมหาเพื่อนร่วม อ่าอะไรร่วมทีมร่วมงานตัวช่วยเนี่ยดีไหมถ้าคุณเจอคนที่ดีเนี่ยบอกเลยว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมแบบเต็มที่นะครับประสบความสำเร็จสองถ้วยนะครับหรือได้พันธมิตรที่ดีก็ได้เช่นกันที่เราจะได้รับการสนับสนุนและการส่งเสริมแต่บางคนก็มีปัญหาได้นะครับมันอยู่ที่ว่าเรา เขาเรียกว่าอะไรนะตรวจสอบตรวจทานกับในเรื่องของสิ่งเหล่านี้ดีหรือมากน้อยแค่ไหนอย่างไรทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องการเงินกันบ้างนะครับเพราะว่าไพ่การเงินมันไม่ได้ขึ้นขอไพ่การเงินนะครับให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลด้วยนะครับ ไพ่ใบแรก Nine of Cups ไพ่ The Star แล้วก็เป็นไพ่ Five of Wands ไพ่การเงินเนี่ยบอกว่าการเงินค่อนข้างที่จะดูมีโอกาสแนวโน้มของความสำเร็จได้ดีนะครับมีโอกาสดีแต่อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยแต่มันก็จะมีเงินเข้ามาแบบเยอะมากขึ้นทำให้เราสามารถที่จะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์สิ่งต่างๆที่คุณต้องการใช้ชีวิตที่หวือหวาได้แต่มันก็อาจจะต้อง เห็นคุณค่าของการเงินสักนิดหนึ่งเพราะว่าไพ่เนี่ยมันขึ้นมาเจ็ดไม้คือต้องขยันอดทนหาเงินแต่มันจะประสบความสำเร็จดีแล้วก็มีโอกาสที่จะไปต่อในทิศทางที่ดีเพราะดาวการเงินเนี่ยโคจรไปอยู่ในภพเรือนลาภะเลยได้ตำแหน่งดาวยงยศด้วยแสดงว่ามีโอกาสที่จะมีการปรับฐานเงินเดือนได้ด้วยนะครับหรือบางคนอาจจะมีโอกาสของการได้เงิน โอ ที โบนัสเบี้ยเลี้ยงต่างๆอะไรแบบนี้ตกเบิกต่างๆได้ดีขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นมีการเงินที่สุขและสมหวังในสิ่งที่คุณต้องการใช้แต่มันก็จะต้องขยันอดทนหาเงินมากขึ้นนิดหนึ่งนะเพื่อที่เราจะได้มีเงินสะสมมากขึ้นในอนาคตข้างหน้านะครับก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้แย่นะครับถือว่าดีเราเหนื่อยแต่ได้ได้คุ้มค่ากับสิ่งที่เราได้นะครับประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ